ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop gamers นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับในเกม soulland ตำนานจอมยุทธภูตถังซานนี่นะครับผม เรามาดูกิจกรรมใหม่กันนะครับผม กิจกรรมเข้าวันที่สองครับผมเวลาเที่ยงคืนนะ อันนี้ผมก็อัด คลิปเวลาห้าทุ่มยี่สิบแปดนาทีแล้วผม คลิปนี้ก็น่าจะลงวันที่สามนะผม อ่ะสำหรับวันนี้เราก็มาดูกิจกรรมใหม่ดีกว่าชื่อว่าของขวัญจากเจ้ามังกรนะครับผม อ่ะกดเข้าไปดูกันเลยครับ อ่าแล้วก็ จะมาเจอหน้าตาประมาณนี้นะผม คือหน้าตาประมาณนี้แล้วก็เลือกรางวัลนะครับผม อ่าตรงนี้ อันนี้ให้เลือกเป็นหีบราชามังกรทองนะผมของรางวัลใหญ่นะ อ่ารางวัลล้ำค่าก็เลือกได้เลยครับผมว่าจะเอาอะไรนะ อ่าส่วนผมก็จะเอาเป็นนี่นะ แล้วก็ อืมอ่ะเขตแดนปีศาจแล้วกัน ข้างล่างก็เอาประมาณนี้ก็ได้ผม นี่นะ โอเคครับผม อ่ะกดยืนยันครับผม อ่าแล้วมันก็จะเตือนนะครับผมว่าจะเลือกหรือไม่นะ อ่าโอเคครับผมกดยืนยันไป ปึ๊บ อ่าผมจะสุ่มให้ดูสักสิบครั้งแล้วกันเนาะว่าจะได้อะไรนะ ไปปึ๊บ กดยืนยันไป ปึ๊บ อ่าโอเคครับผม เมล็ดพันธุ์ไพลิน drop นะครับผม อ่าต่อไปมาดูของขวัญจากเจ้ามังกรนะครับผม อ่าซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นแพ็คเหมือนเดิมนะครับผมซื้อนะ ซึ่งก็จะเป็นสัตว์ขี่นะผมสัตว์ขี่ใหม่นะ แล้วก็ มาที่ฝึกหัดกับอสูรนะครับผมนี่ผมก็ เล่นรับ quest รับแต้มนะ ทำกันได้นะครับผมสำหรับสายฟรีนะรับของได้ประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็วงแหวน นะครับผม ถ้าสำเร็จทุก quest นะครับผมถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ แต้มก็รับไปเลยนะผมวงแหวน หนึ่งแสน ปีนะ รัศมีผีเสื้อนางฟ้านะผมดาวแดงด้วยเจ็ดดาวมี skill ด้วยนะครับผม ซึ่งวงแหวนรัศมีผีเสื้อนางฟ้านี่มันมีแล้วนะครับผม แต่ว่าเขากลับมาเอากลับมาอีกนะครับผม อ่าถ้าใครไม่มีก็ มาจัดกันได้นะครับผมตามกิจกรรมกันได้ ต่อไปก็จะเป็นคลังสมบัติมังกรนะครับผมอ่ามีวงแหวนขายนะครับผม นี่วงแหวนขายนะครับ แล้วก็จะมีบัตรแปรนะครับผมนี่นะอ่าประมาณนี้ ก็จะมีบัตรแปรประมาณนี้นะครับผมสามารถเลือกดูได้นะ แล้วก็อันสุดท้ายครับผมก็คือโปรเปลี่ยนนั่นเองนะผม นี่โปรเปลี่ยนวงแหวนเหมือนเดิมนะครับผม อ่ะ นี่ใส่ไปพีระมิดนะ อ่ะ อ่าคลิปยังไม่ยาวเท่าไหร่มา ผมจะทำให้ดูเลยครับผมนี่กดเปิดใช้ แล้วก็มาที่ผสมนะครับผม มาที่หอกแมงมุมนะ แล้วก็มาที่หอกเงินคาม กดตัวแรกนะผม อ่าผสม ไปปุ๊บ อ่าโอเคครับผมก็จะเป็นหอกแมงมุมเงินคามนะ โอเคก็มาที่ตัวละครนะครับผม อ่าก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผม อ๋อก็โอเคอยู่นะผมห้าร้อยสี่สิบเพชรนะ ได้เมล็ดพันธุ์ไพลินนะครับผม นี่ skill ก็จะมีนะครับผมน้ำไพลินนะ เมื่อโจมตีมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสร้าง damage สามเท่านะค่ากัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อย่างนี้ผมมีค่ากันเท่าไหร่ ปึ๊บโอเคครับผมค่ากันก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เราต้องหาเมล็ดพันธุ์ไพลินมากันนะครับผม โอเคนะ ก็ประมาณนี้ครับผม แหมผมเสียดายว่าผมอยากได้อันนี้มากเลย นี่แก่นมังกรทองนะครับผม อ่าผมจะให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับผม อ่าเดี๋ยวนะ อ่าโอเคครับผมแก่น ผมไม่ดูดูของเซิร์ฟนะเห็นไหม นี่วิญญาณยุทธเขาเห็นมุมขวาไหมครับผม พลังสายเลือดนะผมกดไปนี่ก็จะเป็นขั้นนะผม อ่าหนึ่งขีดนี่ก็ขั้นหนึ่งนะผม ซึ่งเราได้เหรียญมาปุ๊บหนึ่งเหรียญมันก็จะเป็นหนึ่งขั้นนะ นี่หนึ่งขั้นก็จะมีคุณสมบัตินะครับผมประมาณนี้ อ่าแล้วก็ด้านขวาฤทธิ์สายเลือดนะครับผมนี่จะมีขั้นเห็นไหมขั้นของมันขั้นหนึ่งสถานะที่หนึ่ง ที่มังกรประทับนะครับผมนี่ก็สามารถอ่านดูได้นะผม มีทั้งหมดห้าขั้นนะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ